สวัสดีครับ พบกับผมนะครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราไปวัดครับ <laughs> วัดหนองแขมนั่นเองนะไปส่งคอร์ส DriveRack สองหกศูนย์ ให้หลวงพ่อกันอีกแล้วครับ ระบบท่านจะได้เสียงปิ๊งปิ๊งปิ๊งนะครับ หลวงพ่อเล่นระบบสามทางนะครับ วันนี้เราก็เลยไปถึงที่เลยครับ เดี๋ยวไปติดตามกันต่อครับ ถึงแล้วครับวัดหนองแขม จะเลี้ยวทางไหนล่ะทีนี้นะครับ ก็มาถึงนะครับ วัดหนองแขมเรียบร้อยกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็รอทางหลวงพ่อไปธุระแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณ สิบห้า นาที เดี๋ยวเราเอาเจ้าตัว DriveRack ไปส่งกันนะครับ แล้วก็มีโอกาสก็จะได้จูนไปในตัวเลย จะได้จบ อ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นี่เลยนะครับ ตัวเด็ดของเรานำเข้ามาเอง จูนเอง แซบอีหลีนะครับ เด็ดๆนะครับ นี่ทำไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปต่อได้เลยนะครับ ติ้ง เดี๋ยวพบกันต่อนะครับ รอหลวงพ่อแป๊บหนึ่งนะครับ และนี่ก็เป็นชุดเครื่องเสียงของทางวัดนะครับ ที่ใช้ในกิจกรรมสงฆ์นะครับ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ ของเดิมก็จะเป็นคอร์สเมกาเทคนะครับ อี คิว เอ็น ที เอส นะครับ แล้วก็ปีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเลิกใช้นะครับ เราใช้เป็นคอร์สดิจิตอลสองหกศูนย์ ที่ผมนะครับ หนึ่งซาวโปรเอามาในวันนี้นะครับ แท่นนะครับ หลวงพ่อใช้ของ Royal นะครับ เอส หนึ่งพันสองร้อย กับ แอล สองพันสี่ร้อย ครับ ซึ่งกำลังเหลือๆอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อให้หลวงพ่อกันนะครับ อันนี้อันนี้เราก็ไล่สายกันใหม่นะครับ ไล่กันใหม่เลย ตั้งแต่ด้านหลังคอร์ส เบสกลางแหลมนะครับ ไล่มานี่ ฝั่งหนึ่งเป็นเบสแบบเบสสอง กลางหนึ่ง แหลมหนึ่ง โอเค เรียบร้อย ฟังดูสิ ต่อแล้ว ไฟติดแล้ว อืมเรียบร้อยแล้วครับ ปรับใหม่
ก่อนจะอำลา น้องนางบ้านนาของพี่ น้องเอ๋ยโปรดฟังให้ดี คำเตือนของพี่นี้มาจากใจ พี่ห่างเพียงตัว หัวใจพี่นี้อยู่ไกล ถึงแม้พี่อยู่ห่างไกลมิใช่
เนี่ยเบส แล้วก็แหลมข้างละฝั่งกลางแหลม
ก่อนจะอำลา
อันนี้แหลม
น้ำตาพี่รินไหลร่วง
อันนี้เบส
แสนรักแสนห่วงพุ่มพวง จนสวงนี้ยอกมันเหน็บด้วยน้ำ เจ็บแสบแปลบใจ เหลือทนจนมิงอาจห้าม ก่อนลาน้องแม่โฉมงาม พี่ขอห้ามเตือนสักนิดเถิดพลอย ช่างเหน็บแนมแก้มประชด อรุณเอ๋ยแบบบท ของแม่ช่างหยดช่างย้อย แม่นกเขาที่เคยนออย่าเลยลืมคู่ แม่นกเขาที่เคยคู่ อยู่ที่คู่คนคอย แก้มที่พี่เคยจูบนอเคยลูบเคยคลำน้องจงถนอมแก้มงาม
นะครับ ระบบ อี คิวในนี้เราไม่ต้องใช้เลย เราใช้แค่ตรงนี้แล้วก็
อย่าให้มันช้ำเป็นรอย
ไปที่คอร์สเลย
อย่าให้เป็นขีดเป็นข่วน
เรียบร้อยวันนี้ครับ
อย่าให้ผิวนวลน้องคล้ำไอ้ผิวตรงไหนที่มันดำน้องจงถนอม
เปี้ย